สวัสดีครับนะ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะครับแล้วก็ทุกคนเป็น FC พอตอนะครับมาพบกับอาจารย์นะในช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ มนุษย์เงินเดือนนะครับ วันจันทร์เป็นวันที่ <laughs> แม่นะ เป็นความรู้สึกของคนทำงานวันจันทร์เนาะ นะครับ ก็จะมาวันจันทร์อีกแล้วเหรอนะฮะก็ วันที่ 21 แล้วนะพรุ่งนี้วันที่ 22 นะครับ เหลือกี่วันฮะ 22 22 แล้วก็ 23 24 25 26 7 28 29 30 31 เหลือ 10 วันฮะเหลือ 10 วัน เหลือ 10 วันแล้วนะครับนะครับใครที่นะครับ มีเมตตานะครับที่จะช่วยสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะครับ ก็ขอให้ท่านเจริญเจริญนะครับช่วงนี้เรียกว่าเต็ม steam นะครับ น่าจะเป็นตั้งแต่ พิจารณาหรือว่าเบิกพยานฝ่ายโจทก์มาเนี่ย เดือนมิถุนายน เป็นเดือนที่ เขาเรียกว่า เป็นเดือนที่เยอะที่สุดนะครับในการ ขึ้นศาล3 ยก 8 วัน 3 ยก 8 วัน ถ้าจำไม่ผิดนะไม่น่าจะจำผิดนะเหลือ7 ปาก ผมพูดถูกไหมฮะ เหลือ7 ปากพิจารณา8 วัน 3 ยก 3 3 7 8 งวดนี้นะ3 ยก 7 คน 8 วัน 3 7 8 จดเลยนะครับจดเลยนะ งวดนี้มาแน่378 378 <laughs> นะ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ท่านที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็เป็นครั้งที่3ที่อาจารย์ขึ้นวันนี้นะครับนะฮะ คลิปที่ตัดไป <laughs> คลิปที่ตัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำปกใหม่นะครับ ให้มันดูน่าสนใจนะครับเพราะว่าคนดู ยังอยู่ หลัก2 หลักอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องทำปกใหม่นะไม่ดึงดูดใจ นะ สวัสดีครับแอดแสงนะครับผมนะครับแอดแสงแอดปุ้ยนะครับคุณสหายบูนะครับผมนะครับ คุณปิ่นทวนนะครับผมคุณพี่อภิรมนะคุณเตชวิทย์ นะครับ คุณณปภานะครับผมนะครับแอดปุ้ยแอดภัทรมนนะครับผมนะครับ ขอบคุณข้อมูลต่างๆนะจากแอดภัทรมนนะครับ คุณรุ้งนะครับผมนะครับ คุณประมูลม อูนมูลคุณประมูลนะสวัสดีครับอาจารย์พิรชัชและก็ทุกท่านรอบห้องขอบคุณมากครับ นะฮะคุณวรพันธ์ขอบคุณมากครับนะครับคุณกาญจนานะครับ นะฮะ คุณพุทธิตานะครับ นครพนมจ้า นะครับอยู่นครพนมเนาะเป็นไงบ้างเนาะ อากาศยังร้อนเหมือนเดิมนะครับ มีประกาศมาแล้วนะครับว่าวันไหนไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูนะฮะ ขอประกาศว่าได้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้แดดน่ะไอ้แดด <laughs> ไอ้แดดมันอ่านหนังสือออกไหมเนี่ยว่าทางการเขาประกาศไปฤดูฝนแล้ว อย่าแดดเยอะนะฮะอย่าเยอะอย่าเยอะ <laughs> พอได้แล้วนะความร้อนนะฮะ โอ้โหค่าฟงค่าไฟกระฉูดนะ 2-3 เดือนนะฮะ คุณดราก้อนแบล็กคุณโอดราก้อนแบล็กเหรอฮะอ่านออส คุณโอดราก้อนแบล็กนะครับแอด มดครับผมขอบคุณมากครับแอดมดนะฮะฝ่าย มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับการ โปรโมทสินค้านะครับก็ฝากด้วยนะฮะ นะครับผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับอย่างที่เราทราบนะ ท่านลองคิดดูซิว่า ต้องมีการขึ้นศาล3 วัน ยกแรก2 วันยก2 3 วันยก3 3 วัน นะครับ เรียกว่าต้องใช้เงินเยอะมากนะฮะ ต้องยังไงก็ฝากนะครับ แล้วก็โปรเจกต์นะครับผมได้ยินจากน้องนาทีนะครับว่าตอนนี้ ได้500กว่ากล่องแล้วนะครับโครงการ กาแฟ1,000 กล่อง500 600นะ <laughs> ใครมีข้อมูลอัปเดตนะครับบอกเลยนะฮะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับที่สนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ลุงพลนะครับ นะครับคุณอังเจลนะครับคุณอังเจล่านะครับคุณอังเจล่านะครับสวัสดีนะครับผมนะครับ คุณประมูลนะครับทักทายแอดแสงนะครับผมคุณฤทธิ์ครับน่ารักครับนะครับ คุณแสงจันทร์นะฮะสวัสดีครับผมนะครับ คุณแสงจันทร์นะครับ คุณ พุทธิตาบอกว่าอากาศร้อนตอนกลางวันแต่พอตอนบ่ายพายุมาเลยค่ะนครพนมอ๋อนะครับ นะ ลืมหนุ่มนครพนมเคยนั่งเรือชม สองฝั่งเวียงจันทร์ <laughs> พรศักดิ์ส่องแสงนะครับเพลงนี้นะเพลงแรกเลยนะฮะนครพนมนะครับผมนะ ภาษาอังกฤษบอกว่าแมวจ๋าวันนี้พบกันทุกช่องเลย <laughs> นะทักทายแอดภัทรมนนะแมวจ๋า นะครับผมคุณแทนทินครับสวัสดีครับผมนะครับ คุณโสพลนะฮะสวัสดีครับผมนะคุณธิดาคุณธนิดานะครับสวัสดีครับ คุณอาริรัตน์นะฮะคุณสนัญญานะครับผมคุณมาร์คโมบิลนะครับ คุณโอเปิลตา คุณโอเปิลดา Channel นะครับสวัสดีกันนะครับผมนะครับ700กว่าค่ะ700กว่า <laughs> ทักทาย แอดพารมนต่อไหมเนี่ย700กว่านะครับยายแดงสวัสดีครับผมนะครับ ผมนึกว่าช่องผมมีคนดู700กว่า นะตกใจหมดเลยนะฮะ โอเคคุณสมหญิงครับคุณ เบญจรักษ์นะฮะมาคุยกันเนาะขอบคุณมากนะครับ ผมจะเป็นต้องขึ้นไวนิดนึงนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์นะฮะต้องใช้เวลา จะตัดต่อไหมเนี่ยนะเมื่อกี้ตัดต่อขึ้นไปแล้วนะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับ ผมจะมีคลิปให้ฟังนะครับ คลิปนั้นมาจากภาพที่ผม บันทึกแล้วก็ ทำเป็นปกนั่นแหละครับ เป็นภาพน่ารักน่ารักนะครับของ สองหนุ่มนะครับแล้วก็หนึ่งสาวน้อยครับเขามานั่งคุยกันกินมะม่วง นะครับไม่ก็ลุงพลก็ป้อนมะม่วงให้กับหลานนะเนาะ นะครับแล้วก็ คุณตาแหวงเอ้ย ตาหว่างใช่ไหมนะครับแล้วก็ลูกสาวน่ารักน่ารักนะครับน้องดองเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้ว ลุงพลเขาก็มาคุยทั่วไปก็คือตาหว่างเนี่ยยังไม่รู้ว่าถูก ลุงพลบอกว่าถูกพวกเราเนี่ยถูกเอาไปแขวน เอาไปด่า <laughs> เอาไปแขวนไปด่านะครับ นะครับ ลุงพลก็บอกว่าอ่ะ ถ้าคิดว่าจะร้องเรียนเชิญเลย อยากรู้เหมือนกันว่าประเทศนี้สังคมจะอยู่กันยังไง จะตามร้องเรียนทุกเรื่องอยากรู้ เชิญเลยลุงพลบอกเชิญเลย ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่เขาจะรับยังไง มันสามารถที่จะทำให้คนอื่น จะทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยการกล่าวหาเลอะเทอะไปหมดได้ไหม อยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะรับยังไง ในการไปร้องเรียนว่า ลุงพล อะไรนะ ทำไม่ดีต่อเด็กเหรอ ต้องไปคุ้มครองเด็กให้เด็กมาคุ้มครองให้เด็กมาคุ้มครองไงพาเด็กไปอยู่ด้วยเหรอ หรือยังไงนะครับ เอาฮาไปเลยนะครับนะฮะ ปรากฏว่าลุงหว่างแกก็ไม่รู้เรื่อง จนลุงพลบอกว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยถูกนำไปแขวนเนี่ยนะครับก็บอกว่าถ้ามันคิดมีใครคิดชั่วคิดไม่ดีคิดอคติ จะเอาไปแขวนจะเอาไปฟ้อง เชิญเลย ถ้ากล้าเอาไปฟ้องเลย นะครับ การจะเข้าหลักว่า มีบุคคลละเมิด เด็กเนี่ย นะครับหรือใช้ความรุนแรงกับเด็กหรืออะไรกับเด็กเนี่ยมันยังไง นะครับมันมีเหตุอะไร นะครับ เด็ก ไปอยู่แบบไหน นะครับจึงจะต้องถูกผู้หลักผู้ใหญ่ละเมิดเด็กจนต้องมีคน โอ้โหรักเด็กมากเรียกว่าไม่เคยมีประวัติในการช่วยเหลือเด็กเลยไม่เคยมีประวัติในการเช่นคุณไม่ใช่มูลนิธิ ปวีนาไม่ใช่คุณไม่ใช่มูลนิธิปวีนา คุณไม่มีมูลนิธิอะไรเลย แม้ วันดีคืนดีไม่รู้อะไรเกิดขึ้นนะครับอยากปกป้องเด็ก อยากปกป้องเด็กนะ เอาฮาไปเลยนะครับนะ ไม่รู้ว่าใครคนนี้นะครับ คือในประเทศนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าถ้าชื่อบุคคลเนี้ย หัวไม่มีผมเนี่ย เขาเป็นปฏิปักษ์เป็นอริกับลุงพล ทุกคนยอมทุกคนรับรู้หมดแล้ว ทุกคนรับรู้หมดแล้วดังนั้นทุก สถานที่ ทุกสถานที่ทางการทั้งหมดไม่ว่าจะหน่วยไหนทางการคุณเตรียมตัวไว้ อาจจะมีคนคนนี้ไปหาคุณแล้วก็ แจ้งความลุงพลร้องเรียนคนที่ชื่อนายชัยพลวิภาแน่นอน นะครับรับรองว่าคุณอาจจะโชคดี เพราะเขาไม่เคยฟ้องใครเลยในประเทศไทย เขาฟ้องแต่ลุงพลนะครับ สวัสดีครับคุณรัตติกรนะครับไม่น่าปล่อยให้คนแบบนี้อยู่ในสังคมเลยครับ ร้องตะพึดตะพือนะครับเขาไม่รู้ตัวนะครับว่าเขาทำอะไรลงไป ไม่เข้าใจนะครับ นะครับเพื่อจะอธิบายต่อนะครับขอบคุณนะครับลุงพล ลุงหว่างแล้วก็น้องนะครับพอดีมันมีภาพน่ารักน่ารักแล้วก็มีเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับ นะครับ พอดีไม่ได้เห็นภาพเนาะ น้องเขาก็น่ารักกิน <laughs> ยังเต็ม ไม่รู้กินอะไรบ้างเต็มปากเลยนะครับ ก็มีลุงบ่างลุงพลก็นั่งคุยเหมือนกินมะม่วงเหมือนกินมะม่วงนะครับ นะ เสียงจะดังไหมเนี่ยนะครับเดี๋ยว
วันอะไร
วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์
น้องรู้ไหมน้องไม่ได้ไปโรงเรียนวันอะไร
วันอะไร
ถ้าวันจันทร์ต้อง ไปโรงเรียน
โอ้อร่อยมากเลย
วันนั้น มันเอาไปเล่นน่ะมันบอกว่า วันที่เราจะไปบ้านในชิดอ่ะที่ค่อยใส่เสื้อสีเขียวจะใส่เสื้อลายอ่ะ แล้วค่อยเรียก ค่อยบอกเจ้าว่าให้สอนน้องตอง เก็บไอ้ก้อนหินออกจากเม็ดข้าวนี่น่ะเจ้าบอกเจ้าไม่กล้าบอกกลัวลูกไม่ทำ อันนี้ก็เลยบอกให้ลุงจิมเอาไม้มา เดี๋ยวตีพ่อมันเนี่ยนั่นแหละมันเอาไปแขวน มันเอาไปเล่นมาก้อยอ่ะข่มขู่พวกเจ้าข่มขู่น้องตองน้องตองร้องห่มร้องไห้
ร้องไห้ที่ไหนอ่ะไม่เห็นน้องตอง
ร้องไห้ที่ไหนเก็บเม็ดหินในกำขนาดนี้
โอ้โห
น้องตองร้องไห้มาแล้ว
ไปใส่ไฟเขาอีกนะไปโกหกอีก
ก็ไม่มีใครเห็นน้องตองร้องไห้ทุกคนก็นั่ง
น้องตองยิ้มหัวเราะ
ร้องไห้ต้องมีภาพน้องตอง
โอ้โหไปใส่ไฟเขาอีกนะ
แล้วไอ้หุยเล่หุยล่ะ ตีสูตรเจ้าอัดดินทรายมันก็เอาไปแขวนเหมือนกันหาว่าค่อยขู่เห็นเจ้า ใช้แรงงาน
ใช้แรงงานที่ไหนเราทำงานเรามีแต่ความสนุกกันทุกคน
แล้วมันก็เอาไปเล่นว่าค่อยเนี่ย สอนให้เจ้าน่ะสอนน้องตองบอกน้องตองหน่อยเอาข้าวสารมาแล้วก็หาเม็ดหินออกเนี่ยคนเฒ่าคนแก่คนโบราณน่ะเขาสอนลูกสอนหลานเขาพูดสอน
ดอกตับ
โฆษณา ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวฟังต่อนิดนึง
มันก็เอาไปแขวนว่าทำไมไม่ใช้บริการลูกค่อยมั่งสองคนน่ะ นู่นลูกค่อยนู่นนั่งเล่นคอมอยู่สบายแต่บีบีในห้องนู่นน่ะ โอมเป็นวัยรุ่นแล้วโอมน่ะอยู่ม.5 แล้ว อายุจะ17แล้วใช่ไหมม.5 17แล้วนะ
17 ม.5
มันเป็นผู้ชายอันนี้เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงจะไปอยู่ในห้องแบบผู้ชายสองคนมันไม่เข้าท่า ต่อให้เป็นเด็กก็เถอะอยู่ป.4 ป.5 แล้วเนี่ยอีกหน่อยก็มีแฟนแล้วนี่
หาว่าให้หลานเลย
ร้อนอย่างนี้ไม่มีแฟนก็
เนี่ย มันมีแต่ภาพคุยกันแล้วสนุกลุงพลจะชอบแหย่ชอบพูดเล่นไง ชอบแหย่ชอบพูดเล่นนะครับ แล้วก็ชัดเจนนะครับว่าไปแขวนด่าว่าลุงพล ข่มขู่หรือใช้งาน แล้วก็ ให้ไปเอาไม้มาจะตีพ่อ แล้วก็ไปแขวนไปเขียนเลอะเทอะว่าทำให้เด็กร้องไห้ <laughs> เอาไป ไป จริงด้วยครับ พวกคุณผู้ลากมากดีเนี่ยไปแจ้งความเลยครับไปร้องเรียนเลย กล้าจริงไปร้องเรียน และ มันจะกลายเป็นว่าคุณเนี่ย นำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ได้แน่ นำความเท็จแน่บอกว่าเด็กร้องไห้บอกว่าใช้แรงงานบังคับขู่เข็น ให้ ตะว่างเนี่ย ต้องทำงาน กลายเป็นว่าในที่สุดแล้วก็คือ ลุงพลเนี่ยคือพูดสนุกสนานว่า ข้าวมันอยู่ในหินมันอยู่ ในข้าวสาร <laughs> ลุงพลก็ เพราะว่าเด็กผู้หญิงไงฮะเด็กผู้หญิงก็สามารถเก็บได้เพราะเป็นผู้หญิง เป็นบ้านเป็นเรือนเนาะดังนั้นป้าหว่างก็เลยไม่กล้าบอกลูก ไม่กล้าบอกลูกกลัวลูกไม่ทำนะตาหว่างนะครับ ลุงพลก็เลยพูดเล่นว่าอ้าวให้ลูกสาวเนี่ยไปหาไม้มาเดี๋ยวจะตีพ่อเพราะว่าพ่อไม่กล้าสอนลูกนะในมุมมองกันพูดเล่นๆกันอย่างเงี้ย สนุกสนานลุงพลชอบพูดเล่นก็รู้อยู่แล้ว แต่ไปใส่ไฟว่าไปข่มขู่ไปให้เกณฑ์แล้วก็น้องร้องไห้น้องร้องไห้ จะไป ร้องเรียนที่กรม อะไรนะ กรมปกคุ้มครองเด็ก กรมคุ้มครองเด็ก โอ้โห ไปกันใหญ่เลย โอ้โหเนี่ยฟังจากเสียงนะคนเป็นพ่อกับลูกบอกไม่เลยร้องไห้ ยังนั่งเก็บเหมือนเดิมก็คือ รู้แล้วว่าให้ทำอะไรยังไง ก็นั่งเก็บเป็นกรรมเลย นะฮะ ตาหว่างบอกว่าอ๋อก็มีแต่เรื่องสนุกสนานหัวเราะกัน คือลุงพลก็ชอบ เนี่ย ลุงพลจะชอบพูดเล่นถ้าอย่างนั้นถ้าลุงพันธุ์เป็นเด็กสงสัย ถูกแจ้งความเยอะ ถูกแจ้งความถูกดำเนินคดีไปแล้วมั้งเนี่ยลุงพลเนี่ยเพราะลุงพลจะชอบเล่นกับ ลุงพันธุ์ ลุงพลจะชอบล้อเล่นกับลุงพันธุ์บางทีก็มาต่อยกันต่อยกันเนี่ย นี่คือลุงพล ไอ้คนที่อยากรู้จักลุงพลทำไมพวกคุณไม่มาที่จำปาดง มาจากต่างประเทศเลย มาคลุกอยู่กับลุงพลก็ได้อยู่ในจำปาดงถ้าอยากรู้ลุงพลมากไม่ใช่มานั่งมอนิเตอร์อยู่ในจอเล็กๆเนี่ย แล้วก็คิดมโนไปเองมโนไปเองอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ครับถ้ามึงกล้าไปร้องเรียนเชิญเลย แล้วจะไปใส่ไฟเขาอีกนะ คุณจะไปร้องเรียนยังไง เด็กร้องไห้เด็กถูกบังคับข่มขู่ให้ทำงาน เด็ก ให้ ผู้ใหญ่สองคนบังคับให้เด็กเก็บหินออกจากข้าวสาร ทำให้เด็กไม่เต็มใจที่จะทำร้องไห้ไปเก็บไปร้องไห้ไปจนเลือดออกทางสายตาคุณจะพูดอย่างนั้นเหรอ โอ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับ เนี่ยน่ารักมากครับอยากให้เห็นภาพด้วยทุกท่านคงเห็นแล้วเนาะ ที่ลุงพลนั่งนะครับแล้วก็ ลูกตะหว่างก็นั่งกินหรือหลานลุงพลน่ะเนาะ ก็นั่งกิน ผลไม้กินอะไร อย่างสนุกสนาน ลุงพลก็ป้อนด้วย นะครับลุงพลชอบพูดเล่น ในพูดเล่นเนี่ยก็หมายความว่าเช่นอ้าว ตะบางทำไมไม่ให้ ให้ลูกเก็บหินออกจาก เมล็ดข้าวสารนะ ตะหว่างเขาก็ไม่กล้าบอก คือคงกลัวว่า บอกแล้วลูกจะไม่ทำนะครับนะบอกแล้วลูกจะไม่ทำ พ่อแม่พวกเราจะเป็นอย่างนี้แหละครับเหมือนพวกเราทำไมต้องให้ลูกไปโรงเรียนครับเพราะว่า ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังเราเป็นพ่อแม่ นะครับแต่เด็กจะเชื่อฟังครู เป็นต้นนะครับ แบบนี้นะฮะไม่มีอะไรในกอไผ่เลย ที่สำคัญไปบอกว่า เด็กร้องห่มร้องไห้ครับ คุณลุงสิริครับขอบคุณมากครับขอให้เจริญเจริญเนาะนะครับ เด็กไม่ได้ร้องไห้เมื่อกี้เขาถามเด็กอะได้ร้องไห้ไหมเด็กเฮ้ย กำลังกินเฮ้ย ไม่ได้ลุงพลไม่ได้ ใช้แรงงานตะหว่าง ตะหว่างก็บอกขำๆอยู่ โอ้โห มายานเอ้ย ไหนๆก็รักลุงพลขนาดนั้นแล้วติดตามลุงพลทุกวี่ทุกวันอย่างนั้นน่ะ มาอยู่ที่จำปาดงให้ลุงพล มีเศษไม้ก็ตี เป็นบ้านให้ยายยานอยู่หน่อย ถ้าเสาไม่มีก็เอาเสาเดียวนั่นแหละ สร้างบ้านขึ้นเอาเสาเดียว เสาเดียวก็พอมันไม่มีไม้ ก็ให้ยายเขาอยู่แถวจำปาดงนั่นแหละ เอาอยู่เสาเดียวไปก่อนนะครับเนี่ยมันจะได้มอนิเตอร์ลุงพลจะได้รู้จักลุงพลจะได้รู้ดีจะได้รู้ชาวบ้านก็เป็นยังไง ไม่ต้องมานั่งดูจอเล็กๆไหนๆก็รักลุงพลขนาดนั้นแล้วอ่ะดูทุกวี่ทุกวันเนี่ย มาที่จำปาดงเถอะ อาจจะมีคนใจดีมีนายทุน <laughs> อยากสร้างบ้านให้อยู่เอาเสาเดียวไปก่อน อยู่เสาเดียวไปก่อนนะครับ จะได้อยู่ที่ไหนอ่ะหน้าปากทางเลย หรือจะได้อยู่หลังสุดตรงนู้นน่ะ รับรองว่าสบาย รักลุงพลขนาดนั้นเนี่ย ตามดูลุงพลขนาดนั้นเนี่ยมาเถอะ ลุงพลบอกว่า